อ่ะเป็นยังไงบ้างจูบกับพี่จูดี้
โอ้โห ก็เรียกว่า ก็ตื่นเต้นครับตอนณ moment ที่ถ่าย แต่ก็ ด้วยความที่ว่าป๊อปกับพี่จูดี้ก็มี
เคยจูบกันมาก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิคือเราเคย เราค่อนข้างสนิทกันแล้วกันเราเคยไปละลายพฤติกรรมด้วยกัน
อ่า
พอเราร่วมซีนด้วยกันมันเลยแบบ เอาให้เต็มที่แล้วกันพี่จูดี้
เอาไว้เต็มที่ด้วย
ใช่ครับ
จริงๆเคยสนิทกันมาถึงว่าละลายพฤติกรรมอะไรยังไงสามารถออกสื่อได้
ไม่ก็ feel เหมือนไป hang out ด้วยกันกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ในกองก็จะเป็น feel เหมือนกับว่า พูดคุยกันอยู่แล้วตลอดเวลาก็เลยสนิทใจ
อันนี้คือก่อนจูบกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
หมายถึง hang out ก่อนที่จะมาจูบกันก่อนที่จะรู้ว่ามาร่วมงานกัน
ใช่
ครับก็ใช่ใช่ครับ
คือเรามีความสนิทสนมไปให้เคยเป็น hang out กันมาก่อนแล้วอ่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วพอรู้ว่าวันนี้ต้องมาเล่นคู่กันมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้จริงๆตื่นเต้นเพราะว่าตอนแรกผมเพิ่งรู้ด้วยว่าเป็นพี่จูดี้แล้วก็ ด้วยความที่ชี energy ล้นอยู่แล้ว บอกว่าเป็นชีเป็นเรื่องแรกที่ชีได้เล่นซีรีส์ก็เลยแบบป๊อปก็เลยอยากทำให้เต็มที่ด้วยละกัน ส่วนพี่จูดี้ก็ ไม่ยอมน้อยหน้าก็เลยทำเต็มที่เหมือนกัน ก็เลยรู้สึก joy ๆด้วยความเป็นจริตตัวแม่เขาก็เลยรู้สึกว่า
ไอ้ที่เขาไม่น้อยหน้ามันไม่น้อยหน้ายังไงบ้าง
ถึงจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับตัวเขา แต่เขาก็เรียกว่าทำเต็มที่ที่สุด แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเห็นว่าพี่จูดี้แบบ acting ออกมาหรือว่าแสดงออกมาได้ดีมากๆ